บุ เข็ดบ่ ประกาศ ขี่ ไปโดนเขาลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด ก่อนเคยช้ำใจ อยากได้เพชร ต้องมาโศกาเพราะโดน นึกว่าเข็ด ก็ยังฮึดฮึดตึดตึดตึดไปโดนเขาลอกอีกซ้ำน้องไม่จำไว้บ้าง อย่าไปลงเพลินกับเงินทัง ที่เองรักจริงโอ้กับชิงชัง ต้องมานั่งช้ำใจ ติด อืมเอาจนได้ ว่าพี่จน เฮ้ยมันกัดลูกปลามันใหญ่โตโมโหลานเนี่ยเหรอ ฮึ กัดเนื้อแล้วโตสามขีดเนี่ย กระโจนหนี แล้วแบบนี้เป็นไง กัดเป็นฮันเตอร์ วี หก ครับผม ลูกปลาอย่างใหญ่อะไซโล กัดเบ็ดมาสามขีดโอเคครับผมเอาแล้ว ฝากผลงานด้วยครับฮันเตอร์ วี หก ยกกันเพลินกับผมเอกกะเทาโลกหมายนาน้ำน้อยๆเยี่ยมครับ วี หก